เดี๋ยวเบรกสักครู่หนึ่งเนาะ
ค่ะ
นะเดี๋ยวกลับมาใส่ไข่ต่อช่วงหน้าครับ
เศรษฐกิจยุคนี้ เปลี่ยนมาใช้ซิมทรูสิคะ เติมเน็ต 100 บาท ได้คูปองเงินสดรวม 300 บาท
ใช้ช็อปฟรีที่ 7-Eleven และ Lotus ทุกสาขา
แค่เปิดซิม เติมเน็ตแล้วกดสมัครตั้งแต่ 1 พฤษภาคมถึง 30 มิถุนายน 2565
ดีโดฉลองแบรนด์น้ำผลไม้ยอดขายอันดับหนึ่งแจกทองคำมูลค่ารวมกว่า 4 ล้านบาท ลุ้นที่ 1 ลุ้นทองทุกวัน ลุ้นที่ 2 ทองคำแท่งหนัก 5 บาท แค่สแกน QR code ใต้ฝาก็มีสิทธิ์ลุ้น ถึง 12 สิงหาคม 2565
ผิวคล้ำ มีริ้วรอย หน้าเป็นฝ้า จัดการด้วย 3 ขั้นตอน เซรั่มแครอทช่วยลดเลือนริ้วรอย เซรั่มลำไยช่วยลดเลือนฝ้าแดด กันแดดแตงโม ผิวดูเนียนใส ผิวสวยพร้อมเสิร์ฟ จุฬาเฮิร์บ3ซอง จุฬาเฮิร์บ
อย่าลืมดื่มวิตอเดย์ อย่าลืมดื่มวิตอเดย์ทุกวัน วิตอเดย์วิตามินวอเตอร์วิตอเดย์น้ำผสมวิตามินที่มีคุณค่าวิตอเดย์ห่วงใยคุณในทุกวันวิตอเดย์น้ำผสมวิตามินยอดขายอันดับหนึ่ง
สินค้าราคาฝ่าวิกฤตเพื่อคนไทยที่แมคโคร PS หมูบดแช่แข็ง 1 กิโลแพ็คละ 149 บาท พนมรุ้งข้าวขาวหอมมะลิ 5 กิโลถุงละ 129 บาท อิชิตันชาเขียวรสน้ำผึ้งผสมมะนาว 24 ขวดลังละ 300 บาท เอโร่กล่องล้อเล่นพร้อมฝา 219 บาท 8-14 มิถุนายนนี้ที่แมคโคร
อยากผิวสวยตั้งแต่อาบ ใช้สบู่อิงออนมะขามแท้ สูตรเฉพาะที่ใส่มะขามสกัดเข้มข้น เต็มเต็มตั้งแต่ต้น พร้อมน้ำมันธรรมชาติสกัด 100%เพื่อผิวดูใสวิ้ง สวยจริง อิงออน
เข้มกับเบอร์ดี้โรบัสต้า
ลุย คนเราต้องเข้ม ชีวิตต้องเข้ม ต้องสู้ต่อไปและไม่มีวันหยุด ก็ทำมันต่อไป
เบอร์ดี้เข้มจัดสะใจ
เลอะหนัก ฝนตกทุกวันต้องตากผ้าในร่ม เลยทำให้เกิดกลิ่น หมดห่วงเรื่องกลิ่นอับด้วย Riz Excel Active Fresh ช่วยขจัดคราบหนัก ช่วยสยบกลิ่นอับแม้ตากผ้าในร่ม เวียมั่นใจ ใหม่ Riz Excel Active Fresh
ยังไหวไหมเนี่ยทางนี้
ถ้าทางโน้นไม่ไหว ทางนี้ทำไง
ก็ต้องสู้สิ
อร่อยก่อนแล้วไปต่อ
มีกำลังใจ มีโปรตีน DHA โอเมก้า แต่ไม่มีไขมันเส้นทางที่ใช่ ไปให้สุดขอ
จะร้อนหรือแดดก็มัน โหแดดกันแดดผิวมาแล้ว แต่ลืมดูแลผม UV อาจทำผมแดง แห้ง กรอบซันซิลเนเชอรัลสารสกัดซากุระ ราสเบอร์รี่ seed oil กรอบช่วยปกป้อง UV ให้ผมสวยเปล่งประกาย หอมซันซิลเนเชอรัล
สนับสนุนโดยสเปรย์ปรับอากาศมิกซ์สร้างบรรยากาศสุดพิเศษจากกลิ่นหอมที่คุณเลือกมิกซ์ลิขิตทุกความหอม ใหม่ Sparkle Hemp ส่วนผสมสารสกัดเมล็ดกัญชง ยิ้มยาย่ายิ้ม Sparkle Refresh Your Life น้ำดื่ม Sprinkle ปวดข้อและกล้ามเนื้อบรรเทาด้วยซาโตเจสิกเจลจากประเทศญี่ปุ่น อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา ตานี้ต้องชนะอายไลเนอร์มิสทีน
วงใช่ไหมใช่
ครับผม <chuckles>
แจ็คคุยเรื่องของ